เมื่อพ่อแม่แก่ตัวลง 6 สิ่งที่ลูกควรทำ 1. กอดพ่อแม่บ่อยๆ ตอนเราเป็นเด็ก เรามักจะร้องขอให้พ่อแม่กอดเรา ดูแลเรา เอาใจใส่เราตลอด แต่พอเราโตขึ้น เรามักจะเขินอาย ที่จะแสดงความรักต่อพ่อแม่ ไม่กล้าแม้แต่กอด ไม่กล้าหอม ทั้งๆที่พ่อแม่ต้องการให้เราทำที่สุด แต่เราเองกลับไม่กล้าแม้แต่จะพูดคำดีๆ กับพ่อแม่ด้วยซ้ำ เชื่อเถอะนะคะว่าคุณเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ พ่อแม่ก็อยากได้อ้อมกอดจากคุณมากเท่านั้น กอดพ่อแม่ในวันที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่าร้องหาอยากกอดในวันที่ท่านไม่อยู่แล้ว 2. จงฟังพ่อแม่ให้มากขึ้น ในช่วงที่เราเป็นเด็ก เราพูดไม่เป็นภาษา พ่อแม่คอยรับฟังเรา ท่านไม่เคยรำคาญเราเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อให้เราถามคำถามบ่อยแค่ไหน พ่อแม่ก็จะมีคำตอบให้กับเราเสมอ แต่ในวันที่พ่อแม่แก่ตัวลง ท่านก็ต้องการคำถามกับเราเหมือนกัน ท่านมักจะพูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆ วนไปวนมา คอยบอกเล่าเรื่องราวที่ท่านเจอมา เราจงรับฟังท่านบ้าง ที่ท่านอยากเล่าให้เราฟัง เพราะเราคือความสุขของท่าน 3. เข้าใจว่าพ่อแม่แก่แล้ว พ่อแม่ยิ่งแก่จะยิ่งดื้อ และทำตัวเป็นเด็กมากขึ้นทุกวัน ทั้งเอาแต่ใจไม่ฟังใคร อยากทำอะไรก็ทำเลย เหมือนตอนเราเป็นเด็กๆนั่นแหละ ลูกทุกคนจงเข้าใจว่านี่คือธรรมชาติของพ่อแม่นะ เราต้องปรับตัวเข้าหาท่าน เอาใจใส่ท่านให้มากๆ ไม่ใช่ไปตะโกน ตะคอกใส่ และพูดจาทิ่มแทงท่าน 4. อย่ายัดเยียดความสุขให้กับท่าน ใช่อยู่ที่ว่าเราหาเงินได้เยอะ เราอยากให้พ่อแม่ได้มีชีวิตที่ดีๆ มีความสุข กินอาหารดีๆ ใช้ชีวิตที่ดีกว่าเดิม แต่เราอย่าลืมนะว่า พ่อแม่ก็มีความรู้สึกเหมือนกัน เราต้องถามท่านทุกครั้ง ว่าท่านอยากได้สิ่งที่เราจัดให้จริงไหม บางทีคนเรายิ่งแก่ยิ่งคิดถึงวันเก่าๆ เราอาจจะอยากอยู่เงียบๆ ตามบ้านสวน มีต้นไม้ มีลำธาร ต้องคิดถึงจุดนี้ให้มากๆ พ่อแม่ของเราไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่ๆ รถหรูๆ ท่านต้องการแค่ให้เราใส่ใจท่าน กลับมากินข้าวกับท่านบ้าง กลับมาดูแลท่าน ยิ้มหัวเราะมีความสุขไปด้วยกันเท่านั้นเอง 5. สร้างวันพิเศษให้กับพ่อแม่บ้าง ในช่วงที่เราเป็นเด็ก พ่อแม่มักจะจัดกิจกรรมให้เราทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันขึ้นปีใหม่ หรือเทศกาลไหนๆ พ่อแม่ก็มักจะจัดให้เราตลอด และสร้างความอบอุ่นให้กับเราเสมอ แต่ในขณะที่พ่อแม่กำลังแก่ตัวลง เรากำลังเป็นวัยรุ่น เรามักจะให้ความสัมพันธ์กับเพื่อน ออกไปปาร์ตี้ ไม่สนใจความรู้สึกของพ่อแม่ แต่คุณรู้ไหม ว่าพ่อแม่เฝ้ารอคุณทุกวันเลยนะ ให้คุณกลับมาบ้าน แค่กลับมากินข้าวกับพ่อกับแม่บ้างในบางครั้ง มาจัดวันเกิดให้ท่านบ้าง แค่นี้ท่านก็มีความสุขมากแล้ว 6. ขออโหสิกรรมกับพ่อแม่ เมื่อไหร่ที่เราทำไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เรามักจะไม่สบายใจ มักมีเรื่องนั้นวนเวียนอยู่ในหัว ส่งผลให้หน้าที่การงานหรือการทำอะไรของเราติดติดขัดขัด ถ้าหากว่าเราเผลอทำไม่ดีกับพ่อแม่ไปแล้ว จงมาขอขมาคุณพ่อคุณแม่ ให้บอกกล่าวกับท่านด้วยว่า สิ่งใดที่ลูกทำไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือใจ ลูกขออโหสิกรรม เมื่อท่านยกโทษให้แล้ว ความรู้สึกภายในใจของเราที่มันติดอยู่ มันก็จะโล่ง ผ่องใส เบิกบาน และการงานการเงินของเราเองก็จะรุ่งโรจน์ด้วยเช่นกัน ลูกๆจงจำไว้นะ เมื่อเราเติบโตขึ้น พ่อแม่ก็จะเริ่มแก่ตัวลง สิ่งที่คนเป็นลูกควรทำก็คือการแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ หมั่นดูแลยามท่านไม่สบาย พ่อแม่ถือเป็นพระในบ้าน ดูแลท่านดีๆ ต่อให้เราไปทำบุญตักบาตร100 ครั้ง ก็ไม่เท่าทำกับพ่อแม่เพียงหนึ่งครั้ง